I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ทูเคิลเปิดประตูรอแมนยูจีบเต็มที่หวนร่วมงานลูกรักเมสันเมาท์ในเวลานี้โทมัสทูเคิลกำลังรอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อมาโดยตรงนะครับ ตามรายงานจากสื่อเยอรมัน โดยล่าสุดทูเคิลกุนซือวัย ห้าสิบ ปีเตรียมแยกทางกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างแน่นอนหลังจากจบฤดูกาลนี้ โดยทั้งสองฝ่ายตกลงแล้วว่าจะไม่ทำงานร่วมกันต่อไปแม้ว่าจะมีสัญญาจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตาม โดยส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมานะครับทูเคิลมีข่าวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักโดยสโมสรดังจากอังกฤษมีแนวโน้มจะแยกทางกับกุนซือเอริกเทนฮากเช่นเดียวกัน เพราะในเวลานี้สื่อในอังกฤษก็ออกมารายงานไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดนะครับฟอเรียแพทเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังจากสกายสปอร์ตเยอรมันได้เปิดเผยว่า ในเวลานี้โทมัสทูเคิลสนใจโยกไปทำงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดเป็นอย่างมากกระนั้นในเวลานี้ทูเคิลได้จับตาดูท่าทีของปีศาจแดง ที่จะทำการปลดเอริกเทนฮากในช่วงปิดฤดูกาลนี้หรือไม่ทำให้ในตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นรูปธรรม แต่มีเพียงตัวแทนของเซอร์จิมแรดคลิฟที่ติดต่อไปหาตัวแทนของโทมัสทูเคิลเพื่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นในการเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงในฤดูกาลหน้า ตอนนี้จึงทำให้ทูเคิลได้แค่รอนะครับกระนั้นโอกาสกลับไปทำงานในเวทีพรีเมียร์ลีกยังเปิดกว้างอยู่ เพราะในตอนนี้ทางเทรนเนอร์ชาวเยอรมันพร้อมแสดงความต้องการหวนร่วมงานกับเมสันเมาท์ดาวเตะชาวอังกฤษที่เคยร่วมงานกันที่เชลซีเป็นอย่างมาก โดยเมสันเมาท์ถือว่าเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีสมัยที่โทมัสทูเคิลยังนั่งกุมบังเหียนอยู่ที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยในเวลานั้นทั้งทูเคิลและเมสันเมาท์ช่วยพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ซึ่งในเวลานี้เมสันเมาท์กำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากในการค้าแข่งกับปีศาจแดงในฤดูกาลแรกของเขา ที่นักเตะยังไม่สามารถหาตำแหน่งตัวจริงในทีมปีศาจแดงได้ ซึ่งหลายสื่อก็มองว่าเอริกเทนฮากยังไม่สามารถใช้เมสันเมาท์ได้อย่างถูกต้อง โดยทีมปีศาจแดงจ่ายเงินจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ ดึงตัวเมสันเมาท์มิดฟิลด์ชาวอังกฤษมาจากเชลซี แต่ทว่าเมสันเมาท์กลับมีผลงานที่น่าผิดหวังนะครับ โดยทำไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเก้า เกมรวมทุกรายการ รวมเวลาในสนามแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาทีเท่านั้น ท่ามกลางปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะตลอดทั้งฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามเดอะไทม์สื่อมาตรฐานสูงได้รายงานว่า ตอนนี้โทมัสทูเคิลกระตือรือร้นที่จะกลับมาคุมทีมปีศาจแดงในฤดูกาลหน้ โดยโทมัสทูเคิลอดีตโค้ชเชลซีเคยกล่าวว่าเมสันเมาท์นำทัศนคติและผลกระทบอย่างมากมาสู่สนามมันยากมากที่จะ drop เขาเป็นตัวสำรองเพราะแม้ว่าเขาจะมีเกมที่ไม่ค่อยดีมากนะแต่เขาก็สู้เต็มที่อยู่เสมอเขามีพลังงานมหาศาลความคิดเชิงบวกและวิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยมเขาคือนักเตะชั้นยอดในยุโรปโทมัสทูเคิลกล่าวและในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแฟนปีศาจแดงอาจจะได้เห็นการทำงานร่วมกันอีกครั้งนะครับระหว่างโทมัสทูเคิลกับเมสันเมาท์ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็เป็นได้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากโทมัสทูเคิลจะได้เป็นกุนซือคนใหม่ของทีมปีศาจแดงจริงๆคิดว่าเมสันเมาท์จะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในยุคของทูเคิลได้หรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินเชื่อว่าโทมัสทูเคิลน่าจะมีคู่มือการใช้งานเมสันเมาท์ได้อย่างถูกต้องอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับพอสโคแนะแมนยูตั้งแม็คคาเรนคุมทีมชั่วคราวล่าสุดนะครับพอสโคอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกลงยกย่องสตีฟแม็คคาเรนผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันว่าเป็นโค้ชที่ดีที่สุดเท่าที่เคยร่วมงานมาและในเวลานี้พอสโคได้ออกมาหนุนหลังให้สตีฟแม็คคาเรนรับหน้าที่กุนซือขัดตาทัพจนจบฤดูกาลนี้อีกด้วยโดยในเวลานี้เอริกเทนฮากตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักนะครับจากผลงานอันย่ำแย่ที่ในเวลานี้ทีมปีศาจแดงหล่นไปอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและสุ่มเสี่ยงที่จะอดไปเล่นฟุตบอลยุโรปทุกรายการในซีซั่นหน้าหากไม่สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ซึ่งดูเหมือนว่าอนาคตของเอริกเทนฮากยังไม่แน่นอนนะครับแม้มีรายงานว่าบอร์ดบริหารของสโมสรยังให้โอกาสทำทีมจนจบฤดูกาลนี้ก็ตามแต่ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมพอสโคได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตว่าในเวลานี้เอริกเทนฮากเทรนเนอร์ชาวดัตช์ควรจะโดนไล่ออกแล้วให้สตีฟแม็คคาเรนเข้ามาคุมทัพชั่วคราวผมคิดว่าสตีฟแม็คคาเรนเป็นโค้ชที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำงานมาผมมองว่าเขาเหมาะที่จะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลนี้พอสโคกล่าวกับสกายสปอร์ตเท่าที่ผ่านมาผมแทบไม่เห็นแนวทางของเขาในทีมนี้เลยเพราะผู้จัดการทีมอาจจะไม่ให้เขาเข้ามายุ่งในระบบทำทีมผมจะบอกว่าสตีฟแม็คคาเรนเขายอดเยี่ยมแค่ไหนเขามีแนวทางการ coaching ที่ดีมากๆแต่ทำไมผมถึงรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้เหมือนไม่เคยได้ซ้อมอะไรดีๆกันมาก่อนเลยเท่าที่ผมรู้มาแม็คคาเรนเป็นโค้ชที่สามารถรวมนักเตะทุกคนให้เข้าใจทุกอย่างในตอนซ้อมผมคิดว่าสตีฟเหมาะที่จะคุมทีมปีศาจแดงในเกมที่เหลือในฤดูกาลนี้พอสโคกล่าวแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรเห็นด้วยกับพอสโคหรือไม่ ที่ควรจะปลดเอริกเทนฮากทันทีและตั้งสตีฟแม็คคาเรนขึ้นมาแทนลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับขอเจรจาแมนยูเตรียมคุยนิวคาสเซิลอีกรอบปิดดีลค่าชดเชยแอชเวิร์ธให้ทันลุยตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้มีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหวังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่จะฉีกสัญญาพักงานของแดนแอชเวิร์ธร่วมกับทางนิวคาสเซิลได้ก่อนตลาดนักเตะจะเริ่มต้นขึ้นล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเข้าเจรจากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกรอบเพื่อทำการตกลงค่าชดเชยในการดึงตัวแดนแอชเวิร์ธให้เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่รู้กันอย่างชัดเจนแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดึงตัวผู้อำนวยการมือดีของนิวคาสเซิลอย่างแดนแอชเวิร์ธให้ไปรับหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดตามแผนงานการปรับโครงสร้างสโมสรของเซอร์จิมแรดคลิฟผู้ถือหุ้นคนใหม่ของทีมปีศาจแดงขณะเดียวกันแอชเวิร์ธก็ได้มีการยื่นเรื่องขอลาออกจากตำแหน่งบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลแล้วด้วยเช่นเดียวกันทำให้ทีมสาลิกาดงต้องออกมาแถลงการยืนยันว่าผู้อำนวยการกีฬาวัย ห้าสิบสอง ปีของพวกเขากำลังเข้าสู่กระบวนการพักงานเพื่อรอย้ายสังกัดและถ้าหากว่าการเจรจาเรื่องค่าใช้จ่ายชดเชยเสร็จสิ้นเรียบร้อยเมื่อไหร่แอชเวิร์ธก็จะสามารถไปร่วมงานกับสโมสรใหม่ได้โดยล่าสุดนะครับฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังซึ่งเกาะติดสถานการณ์ของแดนแอชเวิร์ธกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิดได้ออกมารายงานความคืบหน้าว่าทีมปีศาจแดงกำลังเตรียมที่จะเข้าเจรจากับนิวคาสเซิลอีกครั้งในเร็วๆนี้เพื่อที่จะหาข้อยุติเกี่ยวกับการจ่ายค่าชดเชยให้เร็วที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่านิวคาสเซิลเรียกร้องค่าชดเชยจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากนะครับสำหรับการดึงตัวผู้บริหารข้ามฟากแบบนี้ทั้งนี้จากการเรียกร้องเงินจำนวนดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าในเวลานี้ทั้งสองสโมสรใกล้จะเจรจาหาทางออกร่วมกันได้แล้วเนื่องจากในเวลานี้นิวคาสเซิลพวกเขาก็ต้องการแต่งตั้งผู้อำนวยการคนใหม่เช่นเดียวกันหากยื้อต่อไปผลเสียจะอยู่ที่นิวคาสเซิลมากกว่าเนื่องจากในเวลานี้นิวคาสเซิลยังต้องจ่ายเงินเดือนให้กับแดนแอชเวิร์ธตามปกติจึงมีรายงานว่านิวคาสเซิลจะยอมลดค่าฉีกสัญญาตามที่ปีศาจแดงเรียกร้องก็คือจำนวน สี่ ล้านปอนด์นะครับแต่อาจจะมีเงื่อนไขพ่วงโบนัสตามผลงานในอนาคตอีก สาม ล้านปอนด์ไว้ในเงื่อนไขด้วย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเสริมแนวรับแมนยูสนใจคว้าตัวโทซินอดาราบิโอโยช่วงซัมเมอร์นี้แหล่งข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ได้รายงานว่าในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเซ็นสัญญาคว้าตัวโทซินอดาราบิโอโย กองหลังจากฟูแล่มในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โทซินอดาลาบิโอโยกองหลังตัวเก่งของฟูแล่มสัญญาของเขากับทีมต้นสังกัดจะหมดลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นเขาสามารถที่จะย้ายไปค้าแข้งในลังโอลด์แทฟฟอร์ดได้แบบฟรีๆไม่มีค่าตัว โดยนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วยังมีทีมอื่นๆนะครับในพรีเมียร์ลีกได้แก่นิวคาสเซิลเชลซีและท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ต่างให้ความสนใจในตัวของกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ด้วยเช่นกันสำหรับอดีตดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษรายนี้ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพฟูแล่มในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเขายังเคยถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับเวสต์บรอมวิชและแบล็กเบิร์นโลเวอร์มาแล้วอีกด้วย ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้นะครับโทซินอดาราบิโอโยได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ยี่สิบ นัด และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ เก้า พฤษภาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ